แสงธรรมกลางใจ นที ชายหนุ่มวัย 35 ปี ผู้ที่มีทุกอย่างที่คนหนุ่มสาวใฝ่ฝัน ชื่อเสียง เงินทอง และหน้าที่การงานที่มั่นคง เขาเป็นผู้บริหารระดับสูงในบริษัทใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพ ชีวิตของเขาถูกปกคลุมไปด้วยความเร่งรีบและการแข่งขัน เขาตื่นนอนทุกเช้าเพื่อต่อสู้กับเวลา ต้องการสร้างผลงานและความสำเร็จ เพื่อยืนยันความสามารถของตนเองบนโลกใบนี้ แต่แม้จะมีทุกสิ่งที่เขาเคยใฝ่ฝัน ในใจของนทีกลับรู้สึกว่างเปล่า เหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญไป ทุกครั้งที่เขาอยู่คนเดียวในห้องพักหรูของตัวเอง เขามักจะตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่ชีวิตต้องการจริงๆหรือ ความรู้สึกนี้ค่อยๆทวีความชัดเจนขึ้นทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้รับจดหมายจากปู่ไทย ญาติผู้ใหญ่ที่เขาเคารพรักตั้งแต่วัยเด็ก ปู่ไทยเป็นชายชราที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ทางตอนเหนือของประเทศไทย ซึ่งเป็นที่ที่นทีเติบโตมาในช่วงวัยเด็ก หมู่บ้านนั้นถูกล้อมรอบด้วยภูเขาสูง และธรรมชาติอันงดงาม เป็นสถานที่ที่เขาเคยรู้สึกสงบและอบอุ่นที่สุดในชีวิต จดหมายจากปู่ไทยชวนให้นทีกลับไปเยี่ยมบ้านเกิด หลังจากที่ไม่ได้กลับไปนานหลายปี นทีตัดสินใจกลับไปยังหมู่บ้านเล็กๆนั้น ด้วยความหวังว่าจะค้นพบคำตอบที่เขาตามหามานาน เมื่อเขาเดินทางมาถึงสถานีรถไฟเล็กๆของหมู่บ้าน สายลมเย็นๆพัดผ่านใบหน้า กลิ่นหอมของดินและดอกไม้ป่าที่คุ้นเคยกลับมาอีกครั้ง เขาเดินออกจากรถไฟพร้อมกับกระเป๋าเดินทางขนาดเล็ก ในใจรู้สึกถึงความผ่อนคลายที่ไม่เคยรู้สึกมานาน ปู่ไทยรอเขาอยู่ที่สถานีด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นคุ้นเคย ร่างกายของปู่ผ่ายผอมลงตามกาลเวลา แต่แววตาของเขายังคงสดใส เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ ปู่ไทยพานทีเดินกลับบ้านทางที่ลัดเลาะผ่านทุ่งนาและป่าไม้ นทีมองเห็นความเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้านน้อยมาก ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ผู้คนยังคงดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายตามวิถีของตัวเอง เมื่อกลับมาถึงบ้าน นทีพบกับบ้านหลังเล็กๆที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของเขาเมื่อวัยเด็ก ทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิม เสียงน้ำไหลจากลำธารที่อยู่ใกล้ๆทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เขานั่งลงที่ระเบียงบ้าน มองเห็นท้องฟ้าใสแจ๋ว และภูเขาสูงที่อยู่ห่างออกไป ความเงียบสงบของธรรมชาติล้อมรอบเขา ทำให้เขาเริ่มคิดทบทวนชีวิตที่ผ่านมา ปู่ไทยสอนนทีให้หันมามองสิ่งเล็กๆรอบตัว การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและพอเพียง ปู่ไทยพาเขาไปเดินป่า พานทีไปดูการเก็บเกี่ยวข้าวของชาวบ้าน การเก็บเกี่ยวผลไม้จากสวน และการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขตามธรรมชาติ นทีเริ่มรู้สึกถึงความสุขที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆที่เขามักมองข้ามในอดีต วันหนึ่ง ปู่ไทยพานทีไปวัดบนยอดเขา ซึ่งเป็นที่ที่ชาวบ้านมักจะไปเพื่อปฏิบัติธรรม นทีรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นวัดนั้นตั้งอยู่กลางป่าธรรมชาติที่งดงาม และมีบรรยากาศที่สงบเงียบ ปู่ไทยบอกกับนทีว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจของเราเอง ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีสิ่งใด ความสุขอยู่ที่การรู้จักพอเพียงและการปฏิบัติธรรม นทีเริ่มต้นการปฏิบัติธรรมด้วยการนั่งสมาธิในวัดนั้น แต่ในช่วงแรกเขายังรู้สึกกระวนกระวายใจ ความเงียบที่ปกคลุมทำให้เขารู้สึกอึดอัด ทุกครั้งที่นั่งสมาธิ ความคิดต่างๆก็ไหลเข้ามาในหัวของเขา แต่ปู่ไทยสอนให้เขาปล่อยวางและอยู่กับปัจจุบัน เขาเริ่มฝึกฝนตามคำแนะนำของปู่ และค่อยๆพบว่าความสงบภายในใจเริ่มเกิดขึ้น เวลาผ่านไป นทีเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในใจของตัวเอง การปฏิบัติธรรมทำให้เขารู้สึกสงบและเบิกบานใจมากขึ้น เขาสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆด้วยความเข้าใจและความกรุณา เขาเริ่มเห็นคุณค่าของชีวิตที่เรียบง่าย และการใช้ชีวิตตามหลักธรรมชาติ ความสำเร็จในชีวิตที่เขาเคยตามหาไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญอีกต่อไป เขาค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจของเขาเอง เมื่อการปฏิบัติธรรมสิ้นสุดลง นทีกลับมาที่บ้านด้วยความรู้สึกใหม่ เขาตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในหมู่บ้านนี้ เขาใช้เวลาในการช่วยเหลือชาวบ้าน ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียง ความสงบและความสุขในใจของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยแสงธรรม เขาได้ค้นพบสิ่งที่เขาตามหามาตลอดชีวิต ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องไปตามหาที่ไหน แต่มันอยู่ในใจของเขามาโดยตลอด